ไปบอกสัจธรรมไปเผยแพร่ธรรมะไปให้ปัญญากับมวลชน เขาบอกว่าอย่าป่วยนะ ผมก็รับปาก ผมก็รักษาสัจจะ พอรับปาก แล้วเราก็ต้องเหมือนกับรับปากก็จะคุณโชดกแล้ว เราก็ต้องทำให้ได้ต้องมีสัจจะ ผมก็รักษาใจเลยเพราะใจกับกายมันสัมพันธ์กันเนี่ย ถ้าใจมันดีสักอย่างหนึ่งคิดพูดทำมันดีขณะเดียวกันรักษากายจะกินอะไรก็ใช้ปัญญานำชีวิต จะพูดจะทำจะกินอะไรก็ใช้ปัญญานำชีวิตอย่าใช้อารมณ์นำ วันนี้วันที่27แล้วนะอีก3 วัน จะครบปีแล้วที่ไม่ได้ป่วย เห็นไหมครับ มันอยู่ที่การกระทำว่าหนึ่งเราทุศีลไหมสองเราเบียดเบียนตัวเองไหม เพราะมันไม่ได้อยู่ที่หมอดูทายเลยมันอยู่ที่เราต่างหากล่ะ อย่างนี้ชีวิตมันก็เลยไม่เป็นไปตามดวงไอ้ปรากฏการณ์ร้ายๆอะไรมันก็ไม่เกิดขึ้นมันก็ดีนะปรากฏการณ์ชีวิตมันก็ดีตลอด เนี่ยเพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยเป็นตัวกำหนด นะแม้กระทั่งอายุไขหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยนะของเรานะครับ ฆ่าสัตว์บ่อยๆอายุสั้น ปฏิสัมพันธ์กับผู้มีคุณธรรมสูงถ้า เป็นบวกคือดีอายุยืน แต่ถ้าปฏิสัมพันธ์ไม่ดีกับผู้ที่มีคุณธรรมสูงอายุสั้น ผมยกตัวอย่างเลยเช่นในครั้งพุทธกาลนะ ดูจินจมานวิกาสิมากล่าวตูพระพุทธเจ้าแสดง มายาของหญิง ทำเป็นท้องกับพระพุทธเจ้าแล้วมากล่าวตู อายุยืนไหมครับ ถ้าใครอยากจะดูว่าเรื่องนี้มีจริงไหมนั่นไปถามแขกอินเดียดูบ่อที่ธรณีสูบลงนรกเนี่ยของจินจมานวิกาก็ยังอยู่หน้าวัดเชตวัน เห็นไหมปฏิสัมพันธ์ไม่ดีกับผู้ที่มีคุณธรรมสูงมันก็ต้องไปเร็ว พระเทวทัตก็เหมือนกันนะ ลาวีพระพุทธเจ้ามาตลอดท่านไม่ถือ ใช้กรรมกันไปในที่สุด ก็อายุสั้นเหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นฆ่าสัตว์ผิดศีลนะปาณาติบาตหรือศีลข้อดื่มสุรา อันนี้พวกนี้ทำให้อายุสั้นเพราะดื่มสุรามันขาดสติ นะ เมื่อชีวิตนำด้วยการขาดสติอายุมันก็สั้น ความเครียด เนี่ยเกิดจากความไม่รู้จริงของเรา คนทำงานเนี่ยพอมันมีปัญหามันเครียดทุกคนนะคนทั่วๆไปนะคนที่ไม่รู้จริงเนี่ยเครียด แต่อริยสาวกของพระพุทธเจ้าไม่เครียดเลย เพราะท่านรู้เท่าทันท่านวางหมด วางหมดเลยครับ อะไรที่เห็นทางตาจะชอบไม่ชอบก็วางมันอนัตตามันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ก็วางใช่ไหม เสียงที่ได้ยินที่หูมันจะดีไม่ดีใครก็จะกลจะด่าก็วางหมดมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไม่ใช่เรื่องของเขา นะเขาวางหมด นี่แหละครับคนประเภทนี้ไม่เครียดเพราะไม่เครียดอายุก็ไม่ยืน ผมก็มีประสบการณ์หลายรายที่มีความเครียดแล้วก็แกก็ชิงตายไปซะก่อนแล้วความดันมาก เส้นเลือดแตกในสมองตายไปแล้วหลายคนนะ บางคนกินเหล้าซะจนเส้นเลือดแตกตายไปแล้ว จริงๆผมก็เคยดื่มเหล้า เส้นเลือดก็เคยแตกนอนซมเป็นวันเลยกว่าจะมันจะหยุด นั่นเป็นเพราะความเราไม่รู้จริงแต่พอเรารู้จริงปั๊บเราก็บริหารจิตใจของเราให้มีปัญญาเห็นถูกตรงและใช้ปัญญานำชีวิต ขณะเดียวกันเรารักษาร่างกายจะทำอะไรที่เกี่ยวกับร่างกายเราอย่าใช้อารมณ์ใช้เหตุใช้ผลใช้ปัญญานำ มันก็แข็งแรงเราก็อายุยืนเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของเราเนี่ย เราครับเป็นผู้ลิขิตด้วยการทำกรรมของเราเอง นะครับนั่นแหละครับใช่ ตอนนี้เอาละการพัฒนาดวงชะตาเนี่ย มันมีคนอยู่3ประเภทใหญ่ๆคือประเภทที่ ปล่อยไปตามดวง ปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมให้มันเป็นไปตามดวง คือพวกนี้ไม่พัฒนา นะพวกนี้ไม่พัฒนาเกิดมาชีวิตเกิดมาทั้งชีวิตก็ นำชีวิตด้วยอารมณ์ นำชีวิตด้วยอารมณ์ชอบไม่ชอบอยากไม่อยากก็ใช้ชีวิตนำอารมณ์แทบจะไม่ใช้ปัญญาอย่างนี้เขาเรียกว่าพวกที่ไม่พัฒนา ก็ ปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามดวง คนประเภทนี้ หมอดูยังมีอาชีพอยู่ได้ด้วยคนประเภทนี้ เพราะทายทีไรมันถูกทุกที <laughs> ก็เพราะอะไรก็คนประเภทนี้ก็ตอนที่ขาดสติก็ทำไม่ดี นะพอทำไม่ดีจิตมันก็สั่งสมไม่ดีเวลามันให้ผลเป็นอกุศลวิบากดวงมันก็เลยไม่ดี เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่อยากได้ไม่เกิดความโลภเนี่ย เราก็ไม่เสียหาย เราไม่ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเราไม่ต้องไปชดใช้เจ้าหนี้หรือธนาคาร เห็นไหม มันอยู่ที่การกระทำของเราแต่คนที่ปล่อยไปตามดวงเนี่ย ที่เขาบอกอะไรนะคนมีเครดิต อะไรนะเป็นคนที่ กู้หนี้ยืมสินได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นเลย เป็นคนที่เขายอมรับนะคนมีเครดิตยืมกู้หนี้ยืมสินได้คนอื่นยอมรับพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น สอนให้ทำชีวิตอย่าให้ตกเป็นทาสของสรรพสิ่ง นะขอให้เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังปล่อยให้ชีวิตไปตามดวงคือ ขาดสติแล้วนำชีวิตเนี่ยอกุศลกรรมก็สั่งสมในดวงจิต และเวลามันให้ผลก็เป็นอกุศลวิบากดวงมันก็เลยไม่ดี แต่ว่าดวงมันก็เลยไม่ดีเช่นเดียวกันเมื่อใดก็ตามเนี่ยถ้าเราทำถูกต้อง นะสิ่งที่ทำนั้นก็เป็นกุศลกรรม เวลามันให้ผล มันก็เป็น กุศลวิบากดวงมันก็ดี เพราะฉะนั้นคนที่ปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมเนี่ย นะดวงก็จะดีด้วยดีบ้างไม่ดีบ้าง จะเป็นอย่างนั้นครับ คนประเภทเนี้ย ยังเป็นลูกค้าของโหรของหมอดู นะครับยังเป็นลูกค้าของโหรของหมอดู เมื่อเดือนธันวาเนี่ยผมอยู่ในตำแหน่งที่จะต้องรับโทรศัพท์มาก อาจารย์ เขาทำนายว่าน้ำมันจะท่วมแผ่นดินมันจะไหวแล้วคนกรุงเทพจะทำยังไง ในฐานะที่ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมก็มาใช้ปัญญานำใช้ปัญญาทางวิทยาศาสตร์นำชีวิตนะ มันเป็นไปได้ครับ นะมันเป็นไปได้ เพราะเหตุที่มนุษย์เราร่วมกันสร้างเนี่ยมันเป็นเหตุนำมาซึ่ง การเปลี่ยนการขาดสมดุลของธรรมชาติแล้วเมื่อใดก็ตามถ้ามันปรับสมดุลอย่างรุนแรงเนี่ย ในเหตุการณ์ต่างๆที่เขาทำนายไว้มันถูกได้ เช่นเดียวกันผมไปพัฒนา ภาวนามยปัญญา จนเข้าถึงปัญญาตัวนี้ผมก็บอกญาติธรรมไปว่า คุณเชื่อพระพุทธเจ้าอย่าไปสนใจเลย โลกมันจะแตกน้ำมันจะท่วมอย่าให้ใจของเรามันแตกใจของเราถูกน้ำท่วมไปด้วยนะมันดีแล้ว ปล่อยวางไปเถอะแล้วก็ทำความดีอยู่เรื่อยๆผมก็บอกเขาอย่างนั้นนะ คนโทรถามบ่อยครับแล้วเป็นยังไงครับ หมอดูก็ดูไม่ถูกใช่ไหม คนพยากรณ์ก็พยากรณ์ผิด เนี่ยเพราะเขาไม่เข้าใจ ว่าดวงเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะเขาเป็นไปตามดวงพวกนี้คือไม่พัฒนาชีวิตชีวิตจึงเป็นไปตามดวง นะครับพวกนี้ยังเป็นลูกค้าของโหรของหมอดูอยู่ อีกประเภทหนึ่งประเภทที่ทำดวงให้ดี พวกนี้เริ่มเชื่อกัลยาณมิตร นะเริ่มเชื่อกัลยาณมิตร ผมบอกเลยนะผมไม่ใช่หมอดูนะแต่ผมพยากรณ์ท่านนะ ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ดวงดีขณะนี้ดวงดีมากเลย เพราะท่านพบกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรในทางธรรมไม่ใช่กัลยาณมิตรในทางโลก นะท่านพบกัลยาณมิตรในทางธรรม ได้มีโอกาสมาฟังมาได้ยินสิ่งที่ กัลยาณมิตรบอกกล่าว แล้วท่านไปพิจารณาสิ่งที่เข้าทางหูที่ได้เข้าทางตา ว่า สิ่งที่กัลยาณมิตรบอกกล่าวเนี่ย มันจริงไหม ถ้าท่านพิจารณาได้ถ่องแท้แล้วในที่สุดเนี่ย